สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chill Chill Forza นะครับ วันนี้เราก็จะมา พูดถึงการไม่ได้พูดถึงสิ ขับรถ เรามาขับรถจากบางใหญ่เข้าไปในเมืองกันนะครับ ดูว่า Forza ที่แบบรถเดิมๆเลยแบบ ไม่ได้เอาพับกระจก ไม่ได้เอากระจกออกหรืออะไรเงี้ย มันจะมีปัญหาอะไรไหมเวลาขับรถเนี่ย เจอรถติดๆหนักๆเนี่ย มันจะรอดไหม เราไปดูกันนะครับ ช่วงถนนตรงนี้ก็จะเป็นเส้นกาญจนาภิเษกนะครับ ก็เช้าๆช่วงนี้ก็รถไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะ ก็ขับไปแบบชิลๆสบายๆนะครับ ลมเย็นๆ เป็นเช้าที่แบบว่า ครึ้มๆอึมครึมอึมครึมนะฮะ รถก็มีประปราย อากาศก็เย็นสบาย แต่ว่าแต่ว่าฝนอย่าตกก็พอนะฮะ มาถึงตรงนี้นะฮะ ก็จะเป็นแยกจากกาญจนาภิเษกนะครับ เลี้ยวเข้าไป เส้นอะไรผมไม่แน่ใจว่าเส้นน่าจะเป็นเส้นบรมนะฮะ เพื่อที่จะวิ่งเข้าปิ่นเกล้าอีกทีหนึ่ง ตรงนี้ก็รถค่อนข้างเยอะนะครับ ก็ไม่ได้ยากเย็นมากเท่าไหร่ เพราะว่าเลนถนนมันค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็เลนมีแค่สองเลน เลนมันกว้างเนี่ย รถเราก็ขับได้สบายนะครับ ไม่มีปัญหาเลยชิวๆนะครับ ตรงจังหวะนี้ก็ เนิบๆเลยครับ จะสังเกตได้ว่ารถสองข้างทางนะครับ เขาก็ไม่ได้แบบว่าบีบเข้ามาเยอะนะครับ ถ้าจังหวะไหนที่แบบ รถมันแบบว่าเบียดเบียดหน่อยเราก็ไม่อย่าฝืนนะครับ <laughs> ถ้าฝืนก็อาจจะมีอุบัติเหตุได้นะครับ ก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ไม่ รถติดจริงๆ ส่วนตัวผมการขับรถก็ไม่ได้ รวดเร็วอะไรมากอยู่แล้วนะครับ ก็แบบว่าไปได้ก็ไปนะครับ จังหวะไหนที่ไปไม่ได้ก็ไม่ฝืนนะครับ ก่อนหน้านี้เคยขับรถ รถแบบว่ารถเล็กๆนะครับ รถทั่วไปรถฟีโน่อะไรเงี้ยครับ ก็ ไปได้สบายๆนะครับ ก็คือ พอเปลี่ยนมาเป็น Forza เนี่ย เราต้องปรับเปลี่ยน mindset ความคิดใหม่หมดเลย เพราะว่ารถมันใหญ่ขึ้น แล้วก็การ ซอกแซกวอกแวกอะไรเงี้ย มันไม่รวดเร็วคล่องแคล่วเหมือนพวกฟีโน่อะไรพวกนี้นะครับ เพราะว่ารถพวกนั้นมันมีขนาดเล็ก มันค่อนข้างที่จะไปได้ง่ายกว่า ทะลุทะลวงได้รวดเร็วกว่านะครับ แต่ว่า มันก็มี ข้อดีและข้อเสียต่างกัน ก็คือรถเล็กเนี่ย เราขับไกลๆเช้าๆอย่างเงี้ย อย่าง ถ้า ถ้ารถไม่ติดอย่างเส้นกาญจนาภิเษกเนี่ย ถึงเวลาตรงเนี้ยผมยังไม่ถึงตรงนี้ด้วยซ้ำนะครับ ก็อาจจะถึงแบบ คือมันมีความเร็วรถมันต่างกันใช่ไหมครับ เพราะว่า รถ ซีซีมันก็ต่างกันนะเนาะ ความรวดเร็วมันก็ต่างกัน แต่ว่ารถใหญ่มันก็จะเสียเปรียบรถเล็กก็ ก็แค่ตรงเวลาที่รถติดอะไรเงี้ยครับ แต่ถ้ารถไม่ติดก็อย่างที่เห็นนะครับ เราก็ไปได้เรื่อยๆ จังหวะไหนแซงได้เราก็แซงได้ ถ้า ถ้าเป็นรถเล็กเนี่ย เรา อาจจะต้องชิดซ้ายอย่างเดียวเลย เพราะว่า เรารถ รถเราเร็วไม่พอนะฮะ แต่ถ้าเป็นรถใหญ่ปุ๊บ Forza เงี้ย สบาย อันนี้ก็จะเป็น บรรยากาศ ตรงเส้น เส้นอะไร เส้นบรมใช่ไหม ผมไม่แน่ใจนะครับ ก็ไปได้แบบชิวๆนะ เพราะว่าเส้นนี้รถไม่ค่อยมีนะ จะมีแค่ตรง ที่เลี้ยวเข้ามาแรกๆนั่นแหละ แล้วก็ไม่มีเลย ตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นที่เลี้ยวขึ้นขวามาจากเส้นบรมนะครับ เพื่อที่จะมาเส้นปิ่นเกล้า เส้นนี้ก็ค่อนข้างที่จะ มีรถมากมายพอสมควรเลยนะครับ เพราะว่าเป็นเส้นที่ รถนั้นเริ่มเข้ากรุงเทพกันแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ตรงไปก็จะข้ามสะพานแล้วก็ลง ไปตรงสนามหลวงเลยนะครับ ตรงนั้นก็ รถค่อนข้างที่จะเยอะตรงสะพานนั้นเยอะมาก ตรงช่วงนี้ก็เยอะเหมือนกันครับแต่ว่าก็ยังพอถูไถไปได้เรื่อยๆครับ ไม่ได้ถือว่าติดขัดอะไรมากมายนักหนานัก ก็อาจจะมีติดบ้างอะไรเงี้ย แต่มันก็เป็นปกติของ การเดินรถการเดินถนนนะครับ ก็ต้องทำใจเลี่ยงๆเรื่องนี้เอาไว้บ้างนะครับ <laughs> ตรงช่วงสะพานช่วงนี้รถจะติดมากนะครับ ก็ แนะนำเลยว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ สำหรับคนที่ยังไม่ค่อยชำนาญคล่องแคล่วมากอย่างผมนะครับ จังหวะนี้ก็หวาดเสียวอยู่พอตัวครับ เพราะว่ารถใหญ่แล้วก็รถยนต์ข้างๆก็ เหมือนเขาหลบให้ฝั่งนู้นแล้วครับ ฝั่งนี้ก็คงแคบๆเล็กๆไปแล้ว เราก็รอจังหวะไปเอานะครับ ก็ค่อยๆ ค่อยๆไปนะครับ เพราะว่ามันอันตรายมาก ยิ่งเราไม่ได้เอากระจกพับเข้าอย่างนี้ด้วยเนี่ย ตอนนี้ผมก็ชั่วโมงบินก็ยังแค่พันโลเองนะครับ ยังไม่ได้แบบว่า เก่งอะไรมากมายนะครับ ยังต้องฝึกให้มันเข้ากับรถให้มันอีกมากกว่านี้มันถึงจะมั่นใจนะครับ จังหวะไปได้ไปเหมือนเดิมครับ ชิลๆครับ สบายๆ นี่รอบๆนี่ เต็มไปด้วยตู้คอนเทนเนอร์จริงๆนะครับ ตู้คอนเทนเนอร์นี่มันเยอะจริงๆ ไปเรื่อยๆนะครับ Forza สีน้ำเงินเหมือนกันเลย ตรงช่วงนี้ก็ รถติดมากๆเลยครับ เพราะว่า มันเป็นเส้นที่ กระจายไปในหลายที่ได้นะครับ หลักๆก็จะไปเส้นที่ไปเส้นพระรามสี่กันนะครับ เพราะว่าเส้นนี้ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ผมไม่แน่ใจ แต่ว่ารถจะเยอะมากเลย เพราะว่า รถมาจากทุกที่เลยนะครับ ดูสิสองข้างทางมีแต่รถเต็มไปหมด แต่เราก็ยังพอไปได้นะครับ แบบว่าไม่ได้ ติดอะไรขนาดนั้นนะครับ ตรงนี้ก็เป็นถนนเส้นที่ตรงไปอีกหน่อยนึงเนี่ยก็จะออกถนนพระรามสี่แล้วนะฮะ ก็ใกล้จะถึงจุดหมายของเรานะครับสามย่านมิตรทาวน์นะครับ ก็ ถึงตรงเนี้ยก็สบายๆแล้วรถไม่มีแล้วรถน้อยมากเส้นนี้มันเป็นทางทางลัดบ้างหรืออะไรสักอย่างนี่แล้วผม ผมก็จะมาตาม จี พี เอส นะครับ ก็จะมีพี่ๆแท็กซี่จอดอยู่ใต้สะพานกินข้าวกินอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลย แล้วก็มีแบบว่าชาวบ้านนะครับ ที่แบบอยู่ละแวกนี้เขาก็มาขายของขายอาหารกัน รถลาก็ไม่ได้เยอะมาก ก็ สรุปเลยนะครับก็ระหว่างทางที่มานะครับ ความรู้สึกนะครับ ก็คือ รถเนี่ยมันค่อนข้างใหญ่ครับ แล้วก็ คือถ้าในเราถ้าในกรณีที่เราวิ่งบนถนนที่ รถไม่ได้ติดมากหรือว่า รถโล่งๆอย่างเงี้ยครับ มันก็สบายๆครับแบบว่ามัน มันดีมากเลยมันมันชิลแล้วก็ มันไม่ช้ามันมันค่อนข้างเร็วอะครับรถ แล้วก็ อย่างที่บอกถ้ารถไม่ติดเนี่ยมันสบายเลย เบาะก็นิ่ม แต่ว่าข้อเสียหนึ่งอย่าง คือโช้คเดิมที่ติดมากับโรงงานเนี่ยค่อนข้างจุกนะฮะถ้าตกหลุมถ้าตกหลุมเนี่ยโอ้โหจุกอยู่จุกเอาเรื่องอยู่ นะครับ ใส่กระจับไปก็ดีนะครับ แล้วก็ พูดถึงอัตราการกินน้ำมันดีกว่า อันนี้นิดนึงอันนี้เสริมให้แต่ว่าผมก็ยังไม่ชัวร์เท่าไหร่นะ เพราะผมลองมาสองถัง ถ้าถ้าผมเติมเต็มถังเนี่ย หนึ่งถัง สิบเอ็ดจุดเจ็ด ลิตรใช่ไหมครับ ถ้าเราบิดแบบถังเนี่ยถังถังเนี่ยบิดแบบไม่มีแบบประหยัดน้ำมันเลยบิดแบบเป็นร้อยร้อยร้อยสี่ร้อยห้าร้อยสองร้อยสามตลอดเนี้ยหรือว่าแบบ ยาวๆบิดแบบแรงๆเลยนะครับ มันจะได้อยู่ที่ประมาณ สามร้อยยี่สิบกิโลต่อถังนะครับ ก็ค่อนข้างกินน้ำมันอยู่นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรา บิดแบบประหยัดประหยัดนะครับบิดแบบ เต็มที่ก็ร้อยร้อยสิบอย่างเงี้ย มันจะอยู่ได้ประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยสิบลิตรประมาณเนี้ยสี่ร้อยสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบอะครับ safe safe ได้หลักนี้เลย ก็คือ ไม่ได้ช้านะแต่ว่า ก็ยังเร็วกว่ารถทั่วไปครับแต่ว่ามันประหยัดประหยัดกว่าที่เราจะวิ่งแบบเร็วๆแรงๆเงี้ย ก็ ประมาณนี้ครับ รถก็อย่างที่เห็นนะครับก็มีติดบ้างเบาบ้างรถเราก็ไปได้เรื่อยๆครับ คือจังหวะนี้ถ้าเราติดปุ๊บ รถติดปุ๊บช้าใช่ไหมเราก็ไปเร่งเอาตรงที่มันทางโล่งๆเราก็เร็วขึ้นมาแหละมันก็ปกติ นะครับเทียบกับรถเล็กที่เขาไปได้เรื่อยๆแต่ว่าอัตราเร่งเขาก็ไม่เท่าเราใช่ไหมถ้าทางโล่งๆปุ๊บเราก็แซงเขาอยู่ดี มันก็ไม่ได้ต่างกันเลยครับ ขับสนุกกว่าด้วย ส่วนการกินน้ำมันก็ ผมก็เคยขับรถเล็กมาก่อนนะมันผมว่ามันก็ไม่ได้ต่างกันมากนะเดือนหนึ่ง ก็ต่างกันแค่หลักร้อยครับก็แบบ สามสี่ห้าร้อยไงแค่เนี้ยเดือนหนึ่งมันก็โอเคนะ ก็ไม่ได้เยอะกว่ากันมากเดือนหนึ่ง จากเติมฟีโน่อาทิตย์ละสองร้อยเงี้ยมาเติมอันนี้อาทิตย์ละสามร้อย ก็ต่างเพิ่มแค่เพิ่มมาแค่ร้อยเดียวเอง <laughs> ก็ไม่มีอะไรมากแล้วครับ ตอนนี้ก็ ขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับ ที่ รับชมคลิปจนจบนะครับ ก็อันนี้เป็นคลิปแรก ถ้า อึดอัดดูแล้วหงุดหงิด รำคาญอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่า อาจจะยังไม่คล่องมากนะครับ การพูดการจาในคลิปอะไรอย่างนี้ อีกอย่างก็คือเอาออกมาอัดคลิปเองข้างนอกด้วย บางทีมันก็อาจจะลืมโมเมนต์นั้นๆไป ทำให้ไม่ครบรสครบรสชาตินะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ